สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูในระดับอนุบาลสองคุณครูแอม ในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้สระภาษาไทยกับกิจกรรมภาษาแสนสนุกค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้สระอีกันค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้นั้น คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
สระอีมีเสียงยาวครื้นเครงเด็กๆร้องเพลงที่มีสระอี เช่นคำว่าสีดีปีและตี เด็กๆท่องจำคำเหล่านี้ให้ดี มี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 ปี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 สระอีมีเสียงยาวครื้นเครงเด็กๆร้องเพลงที่มีสระอี เช่นคำว่าสีดีปีและตี เด็กๆท่องจำคำเหล่านี้ให้ดี มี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 ปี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 
สระอี เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นค่ะ หากมีพยัญชนะต้นสองตัว สระอีจะวางอยู่บนพยัญชนะตัวที่สองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอีสองพยางค์กันค่ะ
ทีวี อ่านว่า ทออีที วออีวี ทีวี เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ ทออีที วออีวี ทีวี มียา อ่านว่า มออีมี ยออายา มียา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ มออีมี ยออายา มียา ภาษี อ่านว่า พออาภา สออีสี ภาสี เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ พออาภา สออีสี ภาสี กีฬา อ่านว่า กออีกี ลออาลา กีฬา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ กออีกี ลออาลา กีฬา สาลี อ่านว่า สออาสา ลออีลี สาลี เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ สออาสา ลออีลี สาลี อีกา อ่านว่า ออีอี กออากา อีกา เด็กๆพูดตามคุณครูอีกรอบนะคะ ออีอี กออากา อีกา ทาสี อ่านว่า ทออาทา สออีสี ทาสี เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ ทออาทา สออีสี ทาสี ตีฝา อ่านว่า ตออีตี ฝออาฝา ตีฝา เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ ตออีตี ฝออาฝา ตีฝา มานี อ่านว่า มออามา นออีนี มานี เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ มออามา นออีนี มานี ตาดี อ่านว่า ตออาตา ดออีดี ตาดี เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ ตออาตา ดออีดี ตาดี มีดี อ่านว่า มออีมี ดออีดี มีดี เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ มออีมี ดออีดี มีดี อารี อ่านว่า ออาอา รออีรี อารี เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ ออาอา รออีรี อารี ฝาชี อ่านว่า ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี
เมื่อเราฝึกอ่านคำที่ผสมสระอีแล้ว เรามาฝึกเขียนสระอีกันค่ะ ลากเส้นนอน ลากเส้นโค้งลงมา แล้วขีดขึ้นค่ะ อีกรอบนะคะ ลากเส้นนอน ลากเส้นโค้งลงมา แล้วลากเส้นตรงขึ้นไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนสระอีแล้ว เด็กๆทุกคนอ่านได้และเขียนได้ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่ผสมสระอี มีอยู่มากมายเลย เด็กๆลองไปฝึกอ่านและทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูในระดับอนุบาลสอง ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ